อันเนี้ยเดี๋ยวออกไปตามตัวก่อนเลย ตามถ้าเสี่ยงเตียนก็ขูดเลยแป้งก็พอกขูดเลย
ป้ออีหยังเทียนอันไปเละไปเล่นแล้วมันได้ไม่ได้เสี่ยง
โอ้มันเป็นเมินจริงของใจก็
ปีหน้าก็มาเสี่ยง
อู้ไปเลยอู้ไปเลยเดี๋ยวผมจะไปมาอยู่
ห้าอีหยังแค่เล่มนี้เล่มเดียวยิงก็มาเสี่ยง
ไปเลยโอ้ตื่นแล้วเฮ้ย ลุงชาย เออแม่นแต่ฮะลุกแล้วกะ
ลุกแล้ว
อย่างมันรับอันล้ำเหลือ เปิ้นซอกกินซอกว่านี่ตึงเบิกคือจะซอกกินซอกว่ากะ พอรับไปหัวปุ๊ชุนยุนอ่ะตายกะ
เนี่ย
เอาสตางค์ที่ไหนมากิน
ฮะแปะ
โอ้ แปะเปิ้ลแหนมล่ะ
เออ
ใช้ความรอ เพื่อเป็นประโยชน์เนาะข้ามมาแปะเปิ้ลเนี่ย
เออ อืม
ไม่กล้างามเนาะ
มางามแต่เปิ้นลำ
อ๋อลำเลยมาแปะของเปิ้ล
เออ
บาอายพ่องอ่ะ
มาอาย
ข้ามมาแปะเนี่ย
เออมาอาย
เนี่ย ผมไปหาคนเฒ่ามาป้อนหนาน ลุงชัยลุงชัยข้ามีสตางค์เดี๋ยวเปิ้ลก่อข้ารวยเดี๋ยวเปิ้ลก่อ ผมไปถามมาป้อนหนานเปิ้ลบอกมาว่า ถ้ากินเขาก็รวยนะ ไปซ่อนเลขเด็ดเลย เก้าไม้ตามเก้าไม้ใหญ่
เนี่ยได
ก็เอาแป้งไปพอกอะแป้งไปพอกตามเตียน แค่เสี่ยงเตียนมาใดก็ขูดเลขเลยหันเต็มเต็ม เขาได้เลขเขารวยกันหลายงวดแล้วเนอะ
โอ้ห้ามมันมีปัญญา
มันมีปัญญาอย่างไรบอก
ซื้อแป้งซื้อเตียนฮะมีมันมีปัญญา แค่อันนี้ฮะก็แปะเปิ้น ทิ้งฮะเนี่ยได้
เอาอี อันนี้ผมจะบอกให้ลุงชัยไปได้เนอะ
เออ
ยังยายตึงจะได้คืนมา ตู้เย็นลุงชัยมีห้านบ้างเหรอ
เนี่ยได้
โทรทัศน์มีห้านบ้างเหรอ
เออ
ขายไปก่อน ถึงตู้เย็นถึงโทรทัศน์ อดไปแค่คืนเดียวอ่ะอดแค่คืนเดียวอ่ะ วันพุธเหรอ วันพุธลุงชัยก็จะมีสตางค์ผมก็จะมีสตางค์ล่ะมันก็เลขนี้ได้แน่นอนถ้าเสี่ยงเตียนนะเอาตามเตียนถ้าเสี่ยงปุ๊บขูด รับประกันว่ารวยแน่นอนล่ะ
ก็ถ้ามันมาถูกหรอ
ว่าไปเลยเลขมันก็ต้องได้ค่ะ
ตู้เย็นทีวีแฮมบดีปิวไว้หมด
เออ
แล้วเอาอย่างมาใจ
ผมบอกลุงชัยว่าแค่คืนเดียว ก็แค่คืนเดียวป่ะ เอาขึ้นรถไปผมผมจะเอาไปสถาธนานุบาลทุกเบิร์นเนี่ยป่ะ มาขึ้นมา ปัจจัยขึ้นมาขึ้นมาลุงชัยควบเลยใจเดี๋ยวร้านก็จะปิด้
โอ ไอ้เสมมันจะถูกหวยแต่กามันแม่นแต่กาเลขเนี่ย
ไอ้ยังให้หมอ โอ้ ฟังเถอะมันมันอย่างใหญ่มันโดนมาพูดมาขึ้นมาขจาย เดี๋ยวร้านก็จะปิดเดี๋ยวก่อนขึ้นเลย เออไปเดี๋ยวปิ้งมาเอาตู้เย็นรอบ มาขึ้นมา ไปเออไปหน้าบ้านเลย งานนี้รวยเละ ได้แล้วป่ะ หืมได้ป่ะได้งานนี้ได้ป่ะได้ลุงชัยรอผม ลงไปรอผม
เออ
นี่ก่อนป่ะเอาอีก
เดี๋ยวให้ให้ไปรอนนอนเนี่ยสักงีบอ่ะเพื่อจะควันถึงเลข
โอ้ เออเอาลุงชัยว่าป่ะก่อนรับมาเป็นเดือนป่ะหาเลขสักตัวเลยกะ
เออ
ผ่านก่อน
มานะ
เออไปรับแหมกำเดี๋ยวผมจะไปซื้อแป้งกับเตียนลุงชัยไปรับแหมกำเพื่อหาเลข
เออ
เนาะป่ะมันได้ถึงสองทาง
กินไปซื้ออย่างแป้งกับเตียน
แป้งกับเตียน ลุงชัยไปรับ
เพื่อฟันหันเลขเนาะ
เออไปเลย
เออเออ
เอาบ่ะเออมันมาได้กำนี้ไม่ได้กำใดบ่ะมันมาได้งวดนี้ไม่ได้งวดใด หืมไม่พอสักกำบ่ะ มาเอ้ยงานนี้ งานนี้ รับเละรวยเละ มา เอาลุงชัยฮะโอ้ไหนว่าไปรับ ก็ยังไปรับพอเลขฝันถึงเลขอ่ะโอ้
ห้านอนมารับ
ไอ้ยังแฮมมอ
ตู้เย็นหาก็หายโทรทัศน์หาก็หาย
โอ้ฟังเดือดเจ้าเดี๋ยวอย่ามาขัดโจกขัดลาบอ๋ออันนี้ไปเก็บเลยอันเนี้ยเดี๋ยวออกไปตามด้วยกันเลย ตามถ้าเสี่ยงเตียนก็ขูดเลยแป้งก็พอขูดเลย
ป้อหิหยังเทียนอันบะเละบะเล่นแล้วมันได้ไม่ได้เสี่ยง
โอ้มันเป็นเมินจริงของใจก็
ปีหน้าก็มาเสี่ยง
อู้ไปเลยอู้ไปเลยเดี๋ยวผมจะไปมาอยู่
ห้าหิหยังแค่เล่มนี้เล่มเดียวหิงก็มาเสี่ยง
อู้ไปเลยเดี๋ยวจะเอาแป้งมาอยู่แล้วลุงชัยแบบไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อเอาแป้งมาส่งที่สามลำโลดนะ
ป้อหยัง สามลำรถ
เออ
หิงมาเอามาทาต้นไม้นี่นะ
ก็เพิ่นบอกเออเอาตาเกาไม่ใหญ่แล้วลุงชัยว่าสุดถนนบ้านเฮาเนี่ยมันมีกี่ต้นมันจะใจกี่กี่กี่ลำรถ
และคิงมีปัญญาโคตรกะคิงว่า
ก็คูด
ต้นยางเนี่ยมันมีกี่ต้น
ป่าหัว ใส่ตั้งแต่แดนเมืองมาเลยใส่ตั้งแต่แดนเมืองมามันมีกี่ต้นก็เอาตามเป็นตัง
แล้วคิงเอาตังที่ไหนมาซื้อแป้งไอ้เสม
โอ้วันพุธก็ถึงจะได้ละป่ะเอาเอาลงไปก่อนแบกไปเดี๋ยวผมไปแม่มอยู่ ได้ก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมไปแม่แฮม
บ่
อะไรอย่างนั้น
แค่อันนี้ฮะก็แบกบอกว่าแล้วมันหนักเนี่ย อะไรอะไรอะไร
โอ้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  อะไรอย่างน่ะ
หนัก
โอ้ไอ้นี่เบย
อันนี้อันเดียวแฮนแบกมาไหวที่ไม่เอามาแหมตายก็บ่ายเสม
ก็ผมอุตส่าห์ออกไอเดียเฮ้อลุงชัยนอนเป็นเดือนเลขตวงลุงชัยกับบานและนี่มันเป็นไอเดียของผมมาต้องมาเถียงมาต้องเถียงผม
ก็ต้นมันยัง
มา
มีปอนต้นกว่าต้นได้คิงมีปัญญาที่จะไปขูด
ก็คูตั้งแต่ต้นแรกมาเลยถ้ามันบาหานนะลุงชัยเตะก้นผมเลย ลุงชัยนอนเป็นเดือนน่ะ
คิงไปเอาตู้เย็น
ลุงชัยนอนเป็นเดือน
กับโทรทัศน์หามาเลย
อ่ะ
คิงไม่ยากคนเดียวคิงหาเหมาตัวคิงอ่ะไอ้เสม
เฮ้ อู้ไปเลย
เออ
มาลากกันกลางคันได้อย่างไร
เออ
บอก
เอาตู้เย็นกับโทรทัศน์หามาเลย คิงยากคนเดียวคิงหาเหมาตัวคิงอ่ะ
เอาตัวกัน
เมา
ไปอู้ไปเลย
ยากคนเดียวคิง
เอออย่างใหญ่บะเดียวเนี่ย ก็เอาตัวกันจะดีมาลูนมาถอนอย่างอันน่ะ มาเลย ไปตามตัวกันไปบูชาตัวกัน
มาตาม คิงไม่ยากคนเดียวเองเลยหามาเอาตัวหิงอ่ะ คิงเอาคนเดียวเองเลย
อะจืบ
ปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็คิงยังมันเนี่ย
อ้าว